ครับ สวัสดีครับ ผมคริสพีรวัสนะครับผม ครับผมวันนี้นะครับคริสมาถ่ายงานของ Baby Bright ครับผม แต่งตัวครับ จริงๆแล้วคริสเป็นคนเบื่อ เป็นคนขี้เบื่อครับ เสื้อผ้าชอบเปลี่ยนแนวไปเรื่อยครับ บางทีเกาหลีบ้างวินเทจบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วแต่ความชอบ สีแดงครับ <laughs> ถึงแม้ว่ามันจะไม่เข้ากันเท่าไหร่ แต่คริสจะชอบใส่ใส่อะไรสีแดงๆอยู่แล้วครับ ก็ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากครับ ปกติที่ก็พกโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีโทรศัพท์ มี ที่ชาร์จแบตสำรอง สายชาร์จ น้ำหอม ยาหยอดตาลิปมัน แล้วก็กระเป๋าตังค์นะครับผม แต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ย นี่ครับผม นี่คิดพกอันนี้ครับผม บี บี ครีมแตงโมของ Baby Bright นั่นเองนะฮะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับคิดนะครับ สีของแตงโมเนี่ยเปรียบเสมือนผิวขาวกระจ่างใสอมชมพูนะฮะ อ่า แบบว่าเนียนกริบเนียนกริบไม่มีริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่มีสิวด้วย ปาดปื๊ดเกลี่ยง่ายมากๆนะครับ ทีเดียวเอาอยู่นะฮะ นี่เป็นไง เป็นไง ขาวเนียน matte เกลี่ยง่ายนะครับ ไม่เหนอะหนะด้วย เอ่อไม่มีแล้วครับผม แต่ถ้าเกิดสำหรับพวกเครื่องสำอางหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคิดพกแค่นี้ก็พอแล้วฮะคิดไม่ต้องพกอะไรให้หนักกระเป๋าเลยนะครับ เพราะว่าทาตัวเดียวเอาอยู่ทุกอย่างนะครับผมบางทีคิดไปต่างประเทศบินไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องพกอะไรเยอะครับ พกแค่ บี บี ครีมแตงโมทุกอย่างจบ กลางปีนี้นะครับเดือนสิงหานะครับเรามีนัดกันนะครับกับซีรีส์เรื่อง Meant to Be the Series นะครับอย่าลืมติดตามนะสนุกมากเลยคริสกับพี่สิงโตเนี่ยก็มี meeting ที่ต่างประเทศด้วยนะครับก็มีติดต่อมาเรื่อยๆเลยนะครับก็ติดตามดูว่าจะเป็นเมืองอะไรบ้างนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ